สวัสดีค่ะ เพื่อนๆที่รักการปลูกทุกคนที่เข้ามาชมช่องโบว์ Channel วันนี้เป็นวันที่ 18 กุมภาพันธ์ 2565 ค่ะ ที่จริงก็ตั้งใจไว้นานแล้วว่า จะปลูกต้นพวงคราม แต่เพิ่งจะมีโอกาสได้ซื้อต้นพันธุ์มา เราซื้อพวงครามมา 7 ต้นสูงประมาณ 50-70 เซน เขาก็ขายอยู่ที่ต้นละ 70 บาท พวงครามเป็นไม้เลื้อย ชอบดินร่วนซุย แต่ตรงที่เราจะปลูกมันเป็นดินเหนียว ลองดูว่าจะรอดหรือจะร่วงกับดินแบบนี้วิธีการปลูกของเรา การเตรียมดินคือ เอามูลสัตว์ผสมกับขุยมะพร้าว เพื่อที่จะรองก้นหลุมให้ดินหลวม เพื่อที่รากของเขาจะได้เดินดีโตไว ปกติแล้วพวงครามชอบแดดทนแล้ง แต่ไม่ใช่ว่าพอเห็นว่าทนแล้งได้แล้วไม่รดน้ำเลยนี่ก็ไม่ใช่นะคะ เราก็ต้องให้น้ำบ้าง สัปดาห์ละครั้ง 2 ครั้ง ข้อดีของพวงครามคือ มีใบที่แข็ง ทำให้ไม่ค่อยมีแมลงรบกวน ดูแลง่าย แล้วเขาก็ออกดอกตลอดทำให้เราได้ชื่นชม ช่อดอกของเขาเป็นสีม่วง พอดอกเริ่มแก่ ก็จะเริ่มเป็นสีเขียว แล้วก็ค่อยๆเป็นสีน้ำตาล ก่อนดอกจะร่วงจะโรย ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ